ตัวนี้คือหญ้าอะไรหรอคะพ่อค้า
หญ้าที่ใบเล็กๆอ่อนๆนี้ใช่ไหมครับก็
ใช่ค่ะ
หญ้าพลิแคททูลั่มไงครับหญ้าที่ทนแล้งทนน้ำขัง ทนแบบทั้งแล้งน้ำขังแล้วก็ดินไม่ดีนะครับผมสวัสดีครับพบกับเกรียงศักดิ์พันหญ้าจังหวัดสกลนครอ่ะนี่นะครับใครที่อยากได้ไปปลูกใส่นานะครับหรือว่าพื้นที่ที่ดินน้ำขังหรือว่าน้ำผ่านนะแนะนำหญ้าพลิแคททูลั่ม ปลูกทีเดียวอยู่ได้หลายปีนะครับรอบตัดไวใบอ่อนนุ่มนะครับใบจะมีขนนิดหน่อยนะครับแต่ว่าจะอ่อนนุ่มแล้วก็ไม่แข็งเหมือนอาตาตั้มนะครับแล้วก็ตรงนี้ตัดแล้วรอบตัดไวนะครับการลักษณะก็คือสามารถที่จะแตกกอได้ดีนะครับผมแล้วก็ใบนุ่มนะอ่ะตรงนี้นะครับดูคร่าวๆเนี่ยคือหญ้าพลิแคททูลั่มหลายๆคนจะยังไม่รู้จักกันแต่ก็ ดีเหมือนกันนะครับดีเหมือนกันอ่ะสาดกล้องมาหน่อยครับไม่ใช่ ครับหันมาตรงๆหน่อยครับหันตรงครับตรง นี่นะครับคือหญ้าพลิแคททูลั่มนะครับหญ้าพลิแคททูลั่มหญ้าที่ ทนทานนะครับคนก็นิยมภาคใต้นิยมกัมพูชาเวียดนามนิยมมากใครสนใจอยากได้ไปทดลองปลูกสั่งได้เกรียงศักดิ์พันหญ้าจังหวัดสกลนครครับไป